สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้เป็นสินค้านะครับที่ขายได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon แล้วก็มีหลากหลายแบรนด์ หลากหลายยี่ห้อ หลากหลายรูปแบบ เพื่อนๆสามารถเอามาขายได้ แล้วก็เทรนด์ดีมากๆนะครับ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ขอขายของนิดนึงนะ อ่ะเราก็ oatonline dot com นะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์นะฮะ ที่สอนนะครับ ขาย eBay ขาย Amazon นะครับ ก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะฮะ เรียน Amazon ฟรี หาสินค้า keyword ฟรีนะฮะ ลงทะเบียนจำกัดนะครับ สอนผ่าน Skype ติดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็หากคุณอยากมีรายได้เสริมนะฮะ เอาความรู้ของคุณเนี่ยมาสอนทางอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ หรือว่าให้คนมาเรียนที่บ้าน สร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็คืออาจจะมีความรู้เลี้ยงนู่นนี่นี่หารายได้อะไรเงี้ย แล้วสร้างให้คนบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาเรียนคุณนะฮะ เหมือนเชกเช่น พวกนี้ครับ Skill Lane อะไรพวกนี้ หรือผมนี่แหละ เหมือนผมเลย ที่ผมสอนเนี่ยเนี่ยนะฮะ เนี่ย Skill Lane อย่างเงี้ย แต่เขาจะเป็นส่วนใหญ่เขาจะเป็นพวก ไอ ที ซะมากกว่า ใครมีวิชาชีพ ซ่อมมือถงมือถืออยากเปิดสงเปิดสอนอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ลองเรียนกับผมได้นะครับ เราจะสร้างตัวตนของคุณก่อนทำให้คนรู้จักคุณแล้วก็สนใจเรียนกับคุณนะครับ อ่ะ กลับมาต่อที่ของเราอีกนะฮะ แล้วก็เรามีคอร์สนะครับ eBay Amazon นะฮะ สนใจเรียนได้นะครับ เราก็สอน eBay Amazon แล้วก็มี eBay Dropship ซึ่งคอร์ส eBay นะครับ การันตีคืนเงินค่าเรียนถ้าเกิดเรียน หก เดือนแล้วขายไม่ได้นะครับ สนใจ สนใจทั้งหมดเลยติดต่อได้ที่ แอท โอ๊ตออนไลน์ นะครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ครับผม อ่ะ เรามาเข้านะฮะ ช่วงนี้นะฮะ เรากำลังจะเข้าฤดูร้อนกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้คืออะไรนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ผม search ใน Keyword Scout นะครับ ของ Jungle Scout นะฮะ keyword มีคน search ถึง ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ดูเทรนด์ขึ้นหมดเลยนะครับ ขึ้นหมดเลย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ Deodorant Man มีคน search ถึง หนึ่งแสน กว่าคน Deodorant Woman ก็มีคนหาถึง หนึ่งแสน กว่าคน นะครับ หรือนี่ Dove เนี่ย Dove Deodorant นะฮะ บ้านเรามีไหมอะ ลบ Dove Deodorant นะฮะ Shopee นะฮะ ลอง search ซิ Dove Deodorant นะครับ มีไหมใน Shopee บ้านเรา ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะ มาว่ะ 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 เพียบเลยให้เพื่อนๆเอาไปขายนะครับ แล้วก็บวกกำไรได้เลยนะ แล้วก็บอกเลยว่าลูกค้าหาเป็นแสนนะครับ ถือว่าดีมาก อ่ะนะฮะก็คลิปหายไปพักหนึ่งเลยนะฮะโทรศัพท์เข้ามาอัดอีกทีตอนเย็นเลยอ่ะต่อคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ธุรกิจนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทาง AdWords นะครับอ่าก็ไปที่ Google AdWords นะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะนะครับ เข้าอีเมลของเรานะครับใน AdWords นะรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ามาแล้วเข้ามาแล้วนะครับอ่าก็ไปที่ Tool นะฮะเครื่องมือเลือก Keyword Planner นะครับอ่าแล้วก็เลือก Discover New Keyword เลยนะครับอ่า Deodorant นะฮะอ่าไม่ใช่ Deodorant คีย์นี้เป็นอย่างไรนะครับ Setting นะครับ ประเทศนะฮะ ยู เอส เอ อ่าแล้วก็ English นะครับ แล้วก็ระยะเวลา สี่ ปีนะครับ ธุรกิจนี้นะฮะ เพื่อนๆอาจจะดู เฮ้ย เตี้ยจังเลย แต่คุณต้องอย่างนี้ฮะ เวลาดู Keyword Planner เนี่ย เราต้องเข้าไปดูครับ วางเมาส์นะฮะ เดือน August สองพันสิบเก้า ค้นหาล้านเจ็ด ไม่น้อยนะครับ แล้วไม่มีช่วงโลเลยครับ เป็นธุรกิจที่ไม่มีฤดูกาล แต่ขึ้นตลอดเลย บอกเลยว่าโคตรดีนะฮะ ที่กำจัดกลิ่นกลายใช่ไหม เออ แต่นะ keyword อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในแง่ของ keyword หน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ก็ไปที่ Jungle Scout ก่อนนะครับ ก็จะมี Deodorant Deodorant Men อันนี้ของผู้ชายผู้หญิงแบ่งกันนะครับ Woman ถ้าเป็นยี่ห้อไม่เอานะฮะ Dove แต่ถ้าเกิดของเราเป็น Dove ก็ได้อยู่นะครับ อ่า Native Native นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ยี่ห้อเลย นั่นก็ข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าผมก็งงอยู่คนหาเยอะนะฮะ อ่า Secret Dot โห มีอย่างงี้ด้วย Old Spice มันเป็นกลิ่นปะอ๋อ เนี่ยยี่ห้อเห็นไหม ถ้ายี่ห้อก็ไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็มีเมนข้างหน้านะ ดีกรี ส่วนใหญ่จะเป็นยี่ห้อนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูเอาที่มันไม่ใช่ อลูมิเนียมฟรีหรอ อ๋อ มันมีอย่างนี้ด้วยนะ ก็คือไม่มีสารอลูมิเนียมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่นะครับ ก็คือนี่เพื่อนๆลองไปหาดูนะ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ เอ่อ กลุ่มนะฮะ ลูกค้าเนี่ยเขาหากันนะครับ อ่า Arm and Hammer อ่า นะฮะ ใช่ไหมยี่ห้อเอาเป็นแบบถูนะฮะ อืม นี่เห็นไหม ของเราเป็นแบบไหนนะฮะ ของเราเป็น ที่ของคนไทยมันอะไรนะ ที่เป็นเป็นสีขาวๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ นึกไม่ออกนะครับ อืม โอสไปนี่ยี่ห้อ Secret ไม่แน่ใจนะครับ โอสไปนี่ Natural เนี่ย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  Natural Deodorant นะครับ นี่เป็นแบบ Natural ของเราก็อะไรนะ ที่มันเอามาถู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 อะ <laughs> นึกไม่ออกแต่ว่ามันก็เป็น natural ได้นะ เอ้ย ขายได้อยู่นะเว้ย เรียกว่าอะไรนะ Deodorant เดี๋ยวนะ Deodorant ไทยนะครับ Deodorant ระงับกลิ่นกาย ระงับกลิ่นกาย บ้านๆ อ่ะโห นี่มีวิธีลดกลิ่นตัวแรงด้วย ลูกกิ้งระงับกลิ่นกะโลออน เปิดกุระงับกลิ่นกาย กลิ่นตัวแรง โลออนหมดเลยอ่ะ อันนี้ของบ้านเราอะไรนะ ผมนึกไม่ออกอ่ะ เออ อย่ารู้เลยนะ เขาเรียกว่าอะไรนึกไม่ออกเหมือนกัน อ่ะ แต่กลับมาของเราก่อนนะครับ ก็คนไทยขาย deodorant แค่ สามสิบสาม ชิ้นเองนะครับ นี่คือผมไป search มานะฮะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ locate in Thailand แล้วนะครับ แต่ว่าในใน eBay นะครับ มีคนขายนะฮะ แล้วก็ขายได้นะฮะ ถึงจำนวน หนึ่งหมื่น กว่าชิ้น เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเพื่อนๆคนไหนที่บอกไม่รู้จะขายอะไรนะครับ ก็ลองเอาผลิตภัณฑ์นะฮะ ระงับกลิ่นกายนะฮะ มาขายดูบอกเลยว่า work มากๆ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไปไปวิเคราะห์แบบ eBay หน่อย ไปวิเคราะห์แบบ eBay หน่อย อ่า เราจะมาวิเคราะห์แบบ eBay นะครับ อ่า วางปุ๊บ อ่า เห็นไหมขึ้นด้วยนะฮะ แปลว่าถ้าเกิดของเราเป็นแบบธรรมชาตินะครับ ก็เอามาใช้ keyword นี้ได้เลยนะครับ natural deodorant นะครับ ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวไปดูหน่อยแล้วถ้าเกิดเป็นในนี้ฮะ ไอ้นี่ deodorant หากันเป็นล้านนะ ธุรกิจนี้จี้มามีคนหา เห็นไหมสูงขึ้นแต่คนหา อุ้ยก็แสน ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ใครใครนึกออกผมนึกไม่ออกไอ้ที่มันก้อนขาวๆอะเอามาถูได้อะคอมเมนต์หน่อยนะ นึกไม่ออกจริงๆนะฮะ แต่ก็นั่นแหละนะ ใครไม่มีใครคิดอะไรไม่ออกก็ลองหาผลิตภัณฑ์นะฮะ ระงับกลิ่นกายมาขายบน eBay ดูได้นะครับ อ่ะ จบคลิปดีกว่า ผมไปไม่ถูกละนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เจอเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์บนเฟซนะฮะ เจอบน YouTube ถ้าคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ ไปละครับ